บางครั้ง ชีวิตก็เหมือนการเดินทาง เราเดินไปข้างหน้า แต่ไม่เคยแน่ใจเลยว่า จุดหมายอยู่ตรงไหน เรามองเห็นเพียงเส้นทางเฉพาะหน้า แต่ไม่เคยรู้เลยว่า จริงๆ แล้วเรากำลังเดินอยู่บนแผนที่ใหญ่แบบไหน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลกทั้งหลายล้วนมีที่อยู่ มีภูมิที่ต้องเวียนว่ายไปตามกรรม ไม่ใช่แค่ชีวิตหนึ่ง แต่คือการเดินทางที่ยาวนานกว่านั้นมาก ถ้าเราไม่รู้จักภูมิ ก็เหมือนคนเดินทางโดยไม่มีเข็มทิศ เจอทุกข์ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน เจอสุขก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหน นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าต้องชี้ให้เห็นเรื่องภูมิ เพื่อให้เรารู้ว่า ทุกก้าวที่เราเดิน ทุกการกระทำทุกความคิดในใจกำลังปักหมุดไปสู่ที่อยู่แห่งใหม่เสมอ ในตอนแรกนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจคำว่าภูมิอย่างแท้จริง ว่ามันหมายถึงอะไร และทำไมเรื่องนี้จึงเป็นจุดตั้งต้นสำคัญ ในการเข้าใจทั้งความจริงของชีวิต และหนทางที่จะก้าวพ้นความเวียนว่ายนี้ไปได้ คำว่า ภูมิสำหรับหลายคนอาจฟังดูเป็นเพียงศัพท์โบราณ เหมือนคำที่อยู่ในคัมภีร์ ใช้เรียกหมวดหมู่หรือระดับอะไรบางอย่างเท่านั้น แต่สำหรับพระพุทธเจ้า ภูมิไม่ได้เป็นแค่คำ มันคือคำที่บอกว่า จิตของเรากำลังอาศัยอยู่ที่ไหน และจะเคลื่อนไปที่ใดตามแรงของกรรม ลองนึกภาพบ้านที่เราอยู่ บางบ้านอบอุ่น บางบ้านเย็นชา บางบ้านเต็มไปด้วยความวุ่นวาย บางบ้านกลับสงบอย่างประหลาด บ้านแต่ละแบบคือสภาวะของจิต และภูมิก็คือบ้านในระดับที่กว้างออกไปกว่านั้น นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อกรรมหนัก จิตก็ถูกดึงลง เมื่อกรรมเบาและเป็นกุศล จิตก็ถูกยกขึ้น ที่อยู่ของจิตจึงไม่คงที่แต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเราเห็นแค่คำเรียก เราจะไม่รู้สึกอะไร แต่มองให้ลึกลงไป จะเห็นว่า ทุกความคิด ทุกการตัดสินใจของเรา คือการวางรากฐานให้จิตมีบ้านหลังต่อไป และคำถามที่ควรจะค้างอยู่ในใจคือ ตอนนี้บ้านที่เรากำลังสร้างในใจเราเอง มันจะกลายเป็นภูมิแบบไหนในวันหน้า เมื่อเริ่มฟังเรื่องภูมิ หลายคนอาจสงสัยทันทีว่า ตกลงแล้วมันมีกี่แบบกันแน่ บางตำราบอกว่ามี3ภูมิ บางครั้งได้ยินว่า5ภูมิ และในอภิธรรมกลับบอกละเอียดถึง31ภูมิ ถ้าตัวเลขต่างกัน แล้วอะไรคือของจริง ลองนึกภาพแผนที่เมืองสักใบ บางแผนที่ใช้สำหรับนักท่องเที่ยว มีแค่ถนนสายหลักไม่กี่เส้น อีกแผนที่สำหรับวิศวกร อาจมีทั้งซอยย่อย ท่อน้ำ และสายไฟ ทั้งสองใบเป็นแผนที่จริงเหมือนกัน แต่ถูกทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน การแบ่งภูมิก็เช่นเดียวกัน ถ้าพูดแบบกว้างที่สุด แบ่งเพียง3ภูมิ กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ เพื่อชี้ว่าชีวิตหมุนวนอยู่ใน3ระดับใหญ่ๆ ถ้าอยากให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับชาวบ้าน ก็ใช้การแบ่งแบบ5ภูมิ คือ นรก เปรต เดรัจฉาน มนุษย์ และเทวดา ทำให้เห็นชัดๆว่า อบายอยู่ตรงไหน สุคติอยู่ตรงไหน แต่ถ้าจะเจาะลึกและครบถ้วนจริงๆ คัมภีร์อภิธรรมจะขยายออกไปเป็น31ภูมิ ครอบคลุมตั้งแต่ต่ำสุดอย่างนรก จนถึงสูงสุดคือพรหมอรูปภูมิ เพื่อให้เห็นการเดินทางของจิตในทุกระดับ ต่างกันที่มุมมองไม่ใช่ความจริงที่สวนทางกัน เพราะทุกการแบ่งล้วนพยายามตอบคำถามเดียวกันว่า จิตของเรากำลังอาศัยอยู่ตรงไหนของสังสารวัฏ และเมื่อมองย้อนกลับมา สิ่งที่ควรจะถามตัวเองไม่ใช่ว่าต้องท่องให้ได้ครบกี่ภูมิ แต่คือ ในวันนี้เรากำลังวางใจของเราไว้ในภูมิแบบไหนกันแน่ ลองจินตนาการถึงวงล้อขนาดใหญ่ หมุนไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดพัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงจุดสูงสุดของวงล้อ หรือจุดต่ำสุดที่จมอยู่ในดินโคลน วงล้อนั้นก็ยังคงหมุนต่อไป นี่คือภาพของสังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิดที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สัตว์โลกทั้งหลายไม่เคยหยุดที่เดิม เมื่อกรรมเปลี่ยนที่อยู่ก็เปลี่ยน จากมนุษย์อาจกลายเป็นเทวดา จากเทวดาเมื่อบุญหมดก็กลับลงมาเป็นมนุษย์ หรือแม้กระทั่งตกสู่อบายภูมิ มันไม่ใช่เส้นทางตรง แต่คือการวนกลับไปกลับมา เหมือนแม่น้ำที่ไหลเป็นกระแสหมุนวน พัดพาสิ่งที่อยู่ในนั้นให้เวียนกลับไปที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และสิ่งที่ทำให้วงล้อหมุนอยู่เสมอ ก็คือ ตัณหาและอวิชชา ความอยากและความไม่รู้ ทำให้จิตไม่เคยหยุดนิ่ง ทำให้เรายึดติดกับการเกิดใหม่อย่างไม่สิ้นสุด บางครั้งเราคิดว่าได้สุขแล้วก็พอ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า สุขนั้นก็อยู่ในวงล้อเช่นกัน ไม่ได้เป็นทางออกจากวงล้อ แค่เป็นจุดสูงที่วันหนึ่งก็ต้องหมุนลงมาอีก นี่จึงเป็นเหตุผลว่า พระองค์ต้องตรัสสอนเรื่องภูมิ เพื่อให้เราเห็นว่า ชีวิตนี้ไม่ได้จบเพียงครั้งเดียว แต่เป็นส่วนเล็กๆของวงล้อใหญ่ที่ยังหมุนอยู่ตลอดเวลา และคำถามที่น่าจะดังขึ้นในใจตอนนี้คือ เราจะยอมปล่อยให้จิตของเราติดอยู่ในวงล้อที่หมุนไม่หยุดนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ถ้าคนเรามีเพียงชีวิตเดียว บางทีการสอนเรื่องภูมิต่างๆ ก็คงไม่จำเป็น แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าการเกิดและตายไม่ได้จบเพียงครั้งเดียว มันคือการเวียนซ้ำที่ยาวไกลกว่าที่เราคาดคิด นี่คือเหตุผลที่พระองค์ต้องเปิดแผนที่ภูมิ เพื่อให้เห็นว่าทุกการกระทำทุกเจตนาของใจ ไม่ได้หายไปเปล่า แต่มันเป็นเส้นทางที่พาเราไปสู่ที่อยู่ใหม่เสมอ ในพระสูตร พระองค์ตรัสสั้นๆว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ประโยคนี้บอกอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่มีใครหนีผลของกรรมได้ และผลของกรรมนั้นก็คือการเปลี่ยนภูมิที่จิตต้องไปอยู่ การสอนเรื่องภูมิจึงไม่ใช่ให้เราท่องจำ แต่เพื่อทำให้เราเห็นผลของจิตชัดขึ้น ถ้าจิตถูกครอบงำด้วยความโกรธ ความเกลียด เส้นทางย่อมพาลงสู่ความมืด ถ้าจิตเต็มด้วยเมตตา ศรัทธา และการให้ เส้นทางก็ย่อมเปิดไปสู่ความเบาสว่าง ลองนึกถึงการถือแผนที่ระหว่างเดินป่า ถ้าไม่มีแผนที่เราอาจคิดว่าเส้นทางตรงหน้าไปจบที่ไหนสักแห่ง แต่จริงๆแล้วมันอาจนำกลับไปที่เดิม หรือวนอยู่ในป่าโดยไม่พบทางออกเลยก็ได้ พระพุทธเจ้าจึงยื่นแผนที่ภูมิให้เรา เพื่อเตือนว่าอย่าประมาทว่าเส้นทางที่เดินอยู่นั้นปลอดภัย และเพื่อบอกเราด้วยว่า ถ้าอยากพ้นจากการเวียนวน เราจำเป็นต้องเข้าใจว่ากำลังอยู่บนแผนที่แบบไหน และเมื่อคิดถึงตรงนี้ คำถามที่หลงเหลืออยู่ในใจก็คือ ตอนนี้เรากำลังใช้แผนที่แบบเดิมๆ เดินวนอยู่หรือเปล่า ทางที่พระองค์ได้ชี้ทางออกมาแล้วตั้งแต่แรก ถ้าเปรียบการเกิดและการตาย เหมือนการเล่นเกม ภูมิทั้งหลายก็คือด่านที่ต้องเล่นไปเรื่อยๆ บางด่านง่าย บางด่านยาก บางด่านเต็มไปด้วยรางวัลและความสุข บางด่านเต็มไปด้วยความมืดและความทุกข์ แต่ไม่ว่าด่านนั้นจะเป็นแบบไหน เมื่อเล่นจบก็ยังต้องเริ่มเกมใหม่อยู่ดี นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตราบใดยังมีตัณหา ยังมีอวิชชา การเวียนว่ายตายเกิดก็ยังดำเนินต่อไป มนุษย์ เทวดา พรหม แม้กระทั่งผู้ได้ฌานละเอียดที่สุด ก็ยังอยู่ในเกมนี้เหมือนกัน ต่างกันเพียงว่า ด่านนั้นดูสุขหรือทุกข์เท่านั้น แต่พระองค์ไม่เพียงแค่ชี้ให้เราเห็นด่านต่างๆ พระองค์ยังชี้ว่ามีทางออกจากเกมอยู่จริง ทางออกนั้นเรียกว่า นิพพาน ไม่ใช่ด่านใหม่ ไม่ใช่รางวัลปลายทาง แต่คือการวางจอยลงแล้วไม่ต้องกลับมาเล่นอีก เพราะฉะนั้นการรู้จักภูมิทั้งหลาย ไม่ใช่เพื่อเลือกว่าจะเล่นด่านไหนให้นานที่สุด แต่เพื่อให้ตระหนักว่า เกมนี้ไม่มีด่านไหนถาวรเลย และเมื่อฟังมาถึงตรงนี้คำถามที่อาจค้างอยู่ในใจก็คือ เรายังอยากเล่นเกมนี้ต่อไป หรือถึงเวลาที่จะก้าวออกจากมันแล้ว